อ่า ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ อ่า วันนี้อยู่กับผมกับ เอ่อ ไม MAONO เช่นเคยนะฮะ อ่ะ ทักทายกับช่อง YouTube Channel ด้วยนะ โดบเจ้ channel ด้วยนะฮะ แล้วก็แฟนเพจด้วยนะ อ่า นี่นะ ใช้งานจริงนะฮะท่านผู้ชม ไม MAONO นะฮะ ที่ผมเคยรีวิวไป อี พี หนึ่งเนาะ ที่ผมมาลองใช้ในสถานการณ์จริงดูนะฮะ นี่ฮะ อ่ะ เราก็ตั้งค่าใน OBS พวก เอ่อ เปิด Noise เปิดอะไรเรียบร้อยว่างั้น
Beginning scan. Cargo verified.
อ่ะ
Thank you.
อันนี้คือเสียงที่ผม เอ่อ ใช้งานจริงนะฮะ ตรงนี้นะฮะ อืม เนี่ยฮะ อ่ะ ผมก็ลืมบอกไปว่าถ้าเราเอามือไปแตะตัวนี้ มันจะเป็นมิวเสียงนะฮะ ลองดูนะ อ่ะ <laughs> อย่าไปเตะมันเลยกัน โอเค ตรงนี้นะเป็นการเตะปิดไมค์นะ แค่เตะปั๊บมันมือไปสัมผัสปุ๊บมันจะไมค์เราจะหายไปเลยว่างั้นนะฮะ นี่คือการ cast เสียงจริงๆนะฮะ นี่คือไมค์จาก MAONO นะฮะ อ่ะ ผมก็เปิด Noise Reduction ตัดเสียงรบกวนไปนิดหนึ่งนะฮะ ในโปรแกรม OBS เอานะฮะ โหลดปลั๊กอินเอานะท่านผู้ชมนะ อืม อ่ะ เราไม่ต้องไปตั้งค่าเพิ่มนะ ถ้างั้นมันก็จะ ถ้าใช้ในโปรแกรมมันก็ได้นะ อืม มันก็เปิด Noise นิดหนึ่งนะ อันนี้คือสถานการณ์จริงที่ผมใช้งานว่างั้น นี่ไง เสียงจากไมค์นี้นะฮะ อ่ะ ประมาณนี้นะ วันนี้จะมา test ไอ้เนี่ยฮะ เล่นๆนิดหนึ่งนะ กับ Death Stranding ว่างั้น อืม คนก็รู้อยู่แล้วว่าผมใช้การ์ดจออะไรนะ อ่ะ ดูจากด้านซ้ายมือมุมบนผมได้เลยว่าผมใช้การ์ดจออะไรนะ อ่ะ ซี พี ยู ไอ เจ็ด เนี่ย การ์ดจอก็ อาร์ เอ็กซ์ ห้าแปดศูนย์เช่นเคยว่างั้น อืม แรมใน แรมในเกมนี้ใช้ไป ป๊าด แรมในเกมนี้ใช้โหดจังวะ เกือบห้ากิกเนี่ย แรมผมสี่กิกเอง ผมใช้จนเกลี้ยงเลยนะเนี่ย อืม แรมนี้ใช้ไป สี่จุดเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ กิกแล้วอ่ะ อ๋อ ของแรมผมเต็มคาราเบลแล้วว่างั้น แรมในเกมนี้ใช้ประมาณนั้นนะ แต่ว่าแรมผมวิ่งสุดได้ สี่กิกเท่านั้น อืม แรมไม่พอ แรมการ์ด เอ้ย แรมการ์ดจอนะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ แรม ไอ้ แรมเกมนี้นะ แรมการ์ดจอวิ่งมิดเลยนะ วี แรม นะ แต่แรมแต่แรมเกมนี้ใช้ไป สี่เจ็ดเจ็ดสี่ กิกะไบต์ดูจากมุมขวา บนได้เลยว่าผมใช้แรมไปเท่าไหร่นะ ผมจะระบุค่าของแรมแต่ละเกมเหมือนกัน แรมเกมนี้ แรมไม่ใช่แรม วี แรม ของการ์ดจอนะ เป็นเป็นแรมของเกมนะที่ใช้นะว่างั้น ถ้า วี แรม การ์ดจอตัวนี้ก็มันอยู่ที่การปรับนะ เพราะผมเต็มสเต็ปแล้วแหละ ไปไม่รอดแล้ว เต็มมึบเลยสี่กิก ไม่พอนะ แต่ก็เล่นได้นะ เจ็ดสิบเอ็ด เฟรม เอาล่ะ เห็นไหมว่า เอ่อ ผมใช้ไมค์นี้จริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะฮะ อ่า นี่คือการเล่นสดๆให้ดูว่าไมค์นี้นะฮะ อ่า เสียงจากไมค์จริงนะฮะ อ่า ไม่มีอะไรตรงนี้ก็มา เช็คไมค์เฉยๆไม่มีอะไรนะฮะ <laughs> โอเค คลิปนี้ก็มีอะไรมากนะ สั้นๆ อืม มาให้ดูว่างั้น อ่ะ เดี๋ยวจะไปดูอีกทีนิดหนึ่งว่าผมปรับอะไรกับไมค์นะ เดี๋ยวต้องออกจากนี้ก่อนเลยกัน สะอึกเว้ยเฮ้ย อ่า ออกจากหน้าเกมก่อนเลยกันนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ เดี๋ยวเพิ่ง เอ้ย นี่มันต้อง อย่าเพิ่งนะเพิ่ง อ่า ใช้สองจอแล้วมันสะสมจริงๆวะ อ่ะ เดี๋ยวกลับมาตรงนี้แล้วกันนะฮะคุณผู้ชม อ่า เดี๋ยวตั้งค่าตรงนี้ก่อน อืม เป็น เอ็ม เอส ไอ อะเนาะ ตรงนี้ อืม ว่าในหน้านี้เราก็จะเห็นแล้วแหละว่า อืม ใช่ไหม เดี๋ยวนะ เอากล้องมาไหนวะ มันบังหรือเปล่าเนี่ยกล้องเราเนี่ย เดี๋ยวสักครู่นะฮะ ผมต้องเอานี่ลงมาก่อน เอ่อ เอาอันนี้ขึ้นไปด้านบนเลย หรือเปล่าวะ อ่า มันก็ไม่เห็น <laughs> มันจะเห็นป่าวะ มันเห็นอยู่นะ โอเคนะฮะ อ่ะ เอาตรงนี้ที่เดิมนะ อืม อ่ะ มาดูตรงหน้าตรงนี้นะ ว่าผมใช้อะไรฟิลเตอร์ตรงนี้นะ นี่ฮะ อ่า เราก็จะเห็นตรงนี้นะ นี่ไง ผมใช้คอมเพรสเซอร์แล้วก็ Noise Reception นะฮะ เพราะนั้นก็ไม่ต้องเราทำอะไรก็แล้วแต่เรานะ เพิ่มแรมเพิ่มอะไร limiter plugin ที่เอามาจากโปรแกรมทำเพลงของผมนะ แกนเร่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปงั้น ที่สำคัญมันเป็นตัวนี้ Noise Reception ใช้ตัวนี้ดีกว่าที่มันในโปรแกรมของมันนะ ผมใช้ตัวนี้นะฮะ เป็นค่า default ลบสามสิบ เดซิเบล ถ้าผมปิดนะเสียงซานะฮะ ดูนะ อ่ะ เห็นไหม เสียงซา อืม โอเค เนี่ยซา แต่เนื้อเสียงมันก็มาเต็ม ถ้าเราอยู่ในห้องดีๆ มันจะไม่เป็นไรนะ แต่ของผมมันติดว่าพัดลมการ์ดจอมันต่อสายตรงอะมันก็เลยดังนะใช่ไหม โอ้ยปวดกระบาลมากเลย รอตัว control พัดลมมาส่ง จะปรับพัดลมตามใจหมุนเอาแล้วกัน เดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีหนึ่งตัวปรับพัดลมการ์ดจอนะ สิบสอง โวลต์ อ่ะ เปิดคืนดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวจะงงกันทีนี้ นั่นแหละฮะ ผมก็ใช้อยู่แค่นี้แหละ อ่า เพราะว่าการ์ดจอผมมันเสียงดัง เลยมันต้องใช้ Noise reduction นะ อ่ะ คลิปนี้ก็มีอะไรนะ ก็มาแค่มาลองไมค์เวลาเล่นพอดแคสต์เกมหรืออะไรมันทำได้หมดเนี่ย หรือแต่ร้องเพลงยังไม่ได้ลองอะไรกัน มันก็สามารถลองได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะ อ่ะ อันนี้ก็เอามาใช้ลองพูดดู อ่ะ เสียงประมาณนี้นะฮะ อืม โอเค ถ้ามีอะไรข้องใจก็ถามด้านล่างใต้เมนต์ได้เลยกันนะฮะ อ่ะ ก็จะมี เอ่อ คลิปก่อนผมไม่ได้ลง เอ่อ ไม่ได้แปะลิงก์ driver อีกอันหนึ่งของ Maono นะ มันชื่อว่า Arena แต่มันไม่ค่อยเสถียรนะ ผมเลยไม่ลง ผมลงแค่ driver หลักของมันมันดีแล้วแหละ อีกตัวหนึ่ง แต่ผมก็แปะลิงก์เข้าไปแหละ ที่ชื่อว่า Arena ไม่รู้ใครอยากใช้ก็ลองใช้ดูนะ แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ ก็ลองอัปเดตอีกทีหนึ่งแล้วกัน โอเค คลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากตอนนี้ผมแค่มาลองไมค์ให้ดู อ่า เวลาใช้ใช้งานจริงจะเป็นไงนะ ประมาณนี้ อ่า คลิปนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วกันนะฮะ สวัสดีแล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ